ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 250 นะครับ แล้วก็มีFR หรือว่า Frequency Response นะครับ ลงได้ถึง 56 เฮิรตซ์นะครับ พูดง่ายๆว่าตัวนี้นะครับเป็นลำโพงเสียงต่ำๆนะครับ ลงได้ถึง 83 เดซิเบลนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Pk House Studio นะครับ กับผม Mr. PK ในรายการ Mr. PK Review นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา 18:30 น.นะครับ ผมก็จะมีสินค้าดีๆนะครับ มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ICT หรือว่าสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะมาฝากทุกท่านทุกๆวันศุกร์เลยนะครับ ครับแน่นอนครับวันศุกร์นี้นะครับ ผมก็จะมีสินค้านะครับ มารีวิวท่านผู้ชมอยู่เหมือนเช่นเคยนะครับ จะเป็นสินค้าอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ let's go สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับครับรายการ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับสินค้าอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงนะครับขนาด 6.5 แต่ว่าเป็นลำโพงซับเบสนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมกันเนาะ โอเคนี่คือบรรจุภัณฑ์ที่เราสั่งซื้อมานะครับ ก็ส่วนมากที่ผมสั่งซื้อมาก็จาก Lazada นะครับ ตัวนี้ในราคา 200 เกือบ 300 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคนะครับ นี่คือบรรจุภัณฑ์ที่เราได้นะครับ อันนี้คือเป็นลำโพง 6.5 นะครับ 1 ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 250 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอตัวที่ มีกำลังวัตต์ 250 แล้วก็ตัวซับวูเฟอร์เนี่ยนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ แล้ว เรา จะเอาไปใช้ในเรื่องของการ ทำเบสรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ ก็ห่อหุ้มมาอย่างดีแล้วก็มีบิลตรงนี้นะครับ 269 บาทนะครับ บวกค่าส่ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ใกล้ๆนะครับ ว่าตัวลำโพงเนี่ยเป็นยังไงเนาะ โอเคครับสำหรับเจ้าตัวลำโพงนะครับ 6.5 นิ้วนะครับ วอยเดี่ยวนะครับ แต่ว่าเป็นลำโพงเบสนะครับ ก็คือเป็นลำโพงซับโทนเสียงต่ำๆนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น 6.5 AMS นะครับ 610S นะครับ ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 250 นะครับ แล้วก็มีFR หรือว่า Frequency Response นะครับ ลงได้ถึง 56 Hz นะครับ ตัวนี้นะครับ ความดังได้สูงสุดได้อยู่ที่ 83 เดซิเบลนะครับ ต่อ 1 วัตต์นะครับ ต่อ 1 มิลนะ ก็พูดง่ายๆว่าตัวนี้นะครับเป็นลำโพงเสียงต่ำๆนะครับ ลงได้ถึง 83 เดซิเบลนะครับ ตัวนี้ถ้ารวบรวมกันแล้วนะครับ จะได้อยู่ที่ 40 โอห์มนะครับHMS นะครับ ส่วนในเรื่องของ voice นะครับ voice ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับนี่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับ หรือว่า 38 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ในเรื่องของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของตัว เหล็กนะครับ หรือว่าตัว เหล็กกล้านะครับ หรือว่าแม่เหล็กเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ 100มิลลิเมตรหรือ แล้วก็หนานะครับอยู่ที่ 18มิลลิเมตรนะครับโอเคนะครับ อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะครับ ส่วนตัวลำโพงเนี่ยนะครับเป็นเหมาะกับ เอาไปใช้ในเรื่องของ เสียงต่ำๆโทนต่ำๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเอาไปประยุกต์เป็น ซับวูเฟอร์นะครับขนาด 6.5 นิ้วนะครับ สามารถที่จะเอาไปใส่กับลำโพงที่มีขนาด 6.5 นิ้วนะครับ ที่รองรับเป็นตู้ bandpass 6.5 นิ้วก็ได้หรือครับ หรือว่าจะเป็น นำไปประยุกต์ใช้เป็นเสียง mid low ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปปรับเป็นเสียง low เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทุกท่านจะนำไปใช้นะครับ ส่วนในเรื่องของลำโพงรุ่นนี้นะครับ เหมาะกับเสียงต่ำๆนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าเราจะเอาไปใช้ในเรื่องของเสียงกลางเสียงสูงได้ไหม อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าด้วยศักยภาพของตัวลำโพงที่มันทำมานะครับ ตัวนี้มันเหมาะสมสำหรับในเรื่องของย่านความถี่ต่ำๆนะครับ ก็คือเอาไปใช้ทำเป็นซับวูเฟอร์นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.3 กิโลกรัมนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลในรวมๆของตัว ลำโพงตัวนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหน้าดอกนะครับ หน้าดอกเนี่ยนะครับจะเป็นคล้ายๆกับรูป โดนัท นะครับ ขนาดเล็ก แล้วก็เป็นดอกลำโพงที่ บุบลงไปข้างล่างนะครับ ไม่มีตัว ฝากรวยออกมานะครับ ส่วนในเรื่องของตัว ในภาพรวมเนี่ยนะครับ ราคา 200 กว่าบาทนะครับ สามารถที่จะทำเป็นลำโพงซับเบสได้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าหาได้ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องของลมหลังดอกเนี่ยก็รู้สึกว่ารูใหญ่มากนะครับนี่บอกว่า S อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ AMS 610S นะครับ 6.5 4 โอห์มนะครับ4โอห์มนะครับ ไม่ใช่ 40 โอห์มโทษที4โอห์ม แล้วก็ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับกับลำโพงบ้านลำโพงรถยนต์นะครับ แต่ผมจะเอามาใช้กับลำโพงมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับในวันจันทร์นะครับ ในรายการ1วัน1เคล็ดลับ ผมจะพาทุกท่านไปติดตั้งไอ้ตัว ลำโพงตัวนี้นะครับ ใส่กับมอเตอร์ไซค์ว่าเสียงมันจะออกยังไงนะครับ โทนเสียงที่ได้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนในเรื่องของภาพรวมๆของตัว ลำโพงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงปั๊มนะครับ สีดำนะครับ ไว้เดี่ยวนะครับ ไว้เดี่ยว ตัวนี้ไว้นะครับจะอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับ หรือ 38มิลลิเมตรอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็ค่อนข้างบางนะครับ ส่วน spider นะครับก็ spider ก็แข็งแข็งแล้วก็ตัวเสริมไปด้วยตัวไอ อะไรนะเขาเรียกว่าตัวหน้าดอกนะครับ ที่เอามาติดกับ spider นี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเนียนนะครับ ค่อนข้างจะเนียน โอเคนะครับ ในภาพรวมๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของแม่เหล็กนะครับ1ก้อนก็ถือว่าใหญ่ใหญ่พอสมควรที่จะทำเป็นลำโพงซับเบสได้เนาะโอเค ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปให้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือผมเป็นคนชอบซื้อสินค้ามารีวิวนะครับ แต่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านนะครับ อันนี้ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสินค้าที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีอีกชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับด้านล่างนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันศุกร์เลยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผม Mr. PK นะครับกับรายการ Mr. PK Review นะครับประจำวันศุกร์นี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์หน้า ศุกร์หน้านั้นจะเป็นสินค้าอะไรนะครับ ผมจะมีสิ่งไหนดีๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันศุกร์นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบา
Okay.
ย
Yeah.
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.